ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ GT Rock Gamer นะฮะ ซึ่ง โดนปลดลิขสิทธิ์นะครับผมติดลิขสิทธิ์แล้วก็ปลดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาฉลองการโดนปลดลิขสิทธิ์กับเกม Hero of New Earth นะครับผม ซึ่งผมเป็นการเล่นเข้ามาในครั้งแรกเลย นะฮะผมยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นใน เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่ามันเป็นเกมทั่วไปอ่ะพอดีว่า ผมยังไม่กล้าเล่นแมนมังกิ้งเท่าไหร่นะฮะ วันนี้ผมอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม2-3 ผมเล่นไมดิเคนนะครับ โอเคไมดิเคนจัดไป โอเค ready ไปครับ แล้วก็รอเพื่อน เพื่อนผมเอา Emerald Warden นะฮะ ฝ่ายนู้นมี Rampage Artillery แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นใคร ต้องดู เร็วๆนะครับ25แล้ว เหลือแค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวถ่วงความเจริญ ไอเชดอนเลเยอร์เนี่ย ผมดีใจมากเลยโดนปลดลิขสิทธิ์แล้วนะครับผม ต้องให้เครดิตคุณโพลีไบลากอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ Channel Link Channel ของเขาไว้ใต้ Link Description แล้วกันนะครับ เขาเป็นคนที่มีพระคุณกับผมมากนะฮะ เฮ้ย ใครมันเอาอะไรเนี่ยชนอตชนอตชนอต2-3น่าจะแพ้นะ แรกผมมันจะเล่น 5-5 นะครับ แต่หัวหน้าเนี่ย หัวห้องเนี่ย เขากด ready ไปเลย ทั้งที่ 2-3รู้สึกว่าคอมผมกากากันไม่รู้นะ พอดีว่าอัดแฟบไง มาเลย ดูช้าๆหน่อยเพราะว่าผมอัดแฟบนะฮะ ไมดิเคน ไมดิเคนเป็นตัวแรกที่ผมเล่นนะครับผม ไมดิเคนผมไปดูใน YouTube แล้วไมดิเคนมันก็ ulti ใช้ได้เลย โอ้โห lag ครับ lag ครับ อัพ skill 1นะฮะ ซื้ออะไรเอ่ย ไมดิเคนนี่มันก็เต่านิดนึงนะครับ เราต้องออกรองเท้า ไปที่สิ่งของทั่วไปหรือเปล่า ใช่ ซื้อรองเท้ามานะฮะ ซื้อเลือด เหลือ900โอเค ซื้อไอ้นี่แล้วกัน <laughs> เหลือ7 บาทโด ไมดิเคนนี่ผมว่าเล่นล่างน่าจะดี เล่นล่างไมดิเคน อ๋อย ช่วงนี้อยู่ในช่วงอำนาจมืดนะฮะ แหลกเปล่าแหลกใช่ป่ะแป๊บนึงนะครับ แหลกเพราะว่าผมเอาอัดแฟบนะฮะ แหลกนิดนึง ขอโทษด้วยนะครับ เล่นไปมันก็จะอาจจะหายแหลกนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เว้ย เล่นครั้งแรกในชีวิตเลย Hero of Field Earth ผมว่าคนที่เล่น .A เนี่ยมาเล่น Hero of Field Earth ผมว่าน่าจะโอเค เรามาดูตัวอวตารตัวนี้กันนะครับ นี่ซูมเข้าไป ไมดิเคนก็จะประมาณว่าเป็นลุงหนวดนะฮะ ซึ่งมีหัวกะโหลกอยู่ตรง ด้านหน้า ผมก็ต้องยืนรอ creep มาแล้วก็ฟาร์ม creep นะครับ ไมดิเคนเนี่ยก็จะเป็นตัวตีใกล้ ตีระยะใกล้นะครับผม ulti แรกก็คือ มันจะประมาณว่าสร้างความเสียหายแก่ศัตรู เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ผมอธิบายไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เฮ้ย หรือจะเอา โอ้โห ไม่บวกดีกว่า เปิด อ๋อ มันเป็นโยนขวานนะครับ ท่าแรกเป็นโยนขวาน การที่เราตีเราต้องมาตีตัว Archer นะฮะ ตัวนี้ก่อน คีป Archer โอ้โห แต่ว่าไมดิเคนเนี่ย ผมว่าน่าใช้มายา น่าจะ เอ้ย มายา ใช้มานาต่อ skill น่าจะเยอะนะฮะ โอเค อัพ skill 2 เอาเป็นตีแรง มีตีแรงกับว่องไว ตีเข้าไป โอ้โห อุ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เอาไปกิน เอาไปกิน กลับ โอ้โห ยืนบวกฮะ เฮ้ย ผมลืมออกขวดมา กลับไปแล้ว ดี เฮ้ย ใครอะ ทีมใครได้ เย้ ทีมผมได้ ตัว มายืนบวกกันเลยมา เฮ้ย วิ่ง กลับ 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 โอ้ย มานาเราไม่เหลือเลยอะ มา ไม่เป็นไร โอ้ย กาก กาก เรียบร้อย เย้ หนึ่งตัว ผมออกก็คือ ผมออก เขาเรียกว่า Fleet Fret นะฮะ <laughs> แล้วก็ Bolting Umbrella อ่านไม่ออกว่ะ โทษที ผมเล่นครั้งแรก ยังไม่ค่อยรู้เรื่องของเท่าไหร่ .A ผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ตอนนี้เราดีนายคีปได้ 3 ตัวนะฮะ แหลกนะแหลกนะอัดแฟบอัดแฟบแต่ก็เล่นได้นะครับ
The evil flows.
นี่ อัดคลิปไปอัดคลิปอุ้ย มานาเรา ยากจนมากเราตอนนี้เราจนมานา ปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้ยโอ้แมวแมวแมว โอ้โหโดนป้อม บนน่าจะไหวไหมแป๊บนึงนะบนไปครับไปบนเปล่า นี่สั่งเพื่อนไปบนมีสิทธิ์อะไรวะ นี่ล่างเอาล่างดีกว่า ล่างรู้สึกว่า คนเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนเดิมนะฮะ เอาเข้าไป ปึ๊บเอ้ยกลับกลับกลับ กลับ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  หนีอย่างเดียวตอนนี้เราเอารองเท้ามา เอาอยากจะเจออยากจะเจอใช่ป่ะ เอาใช่ป่ะ อู้กลับว่ะ บุกมาอย่างดีโอ้ อีก2เลเวลนะฮะเราก็จะทำการเปิด ulti ได้ กลับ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  ต่อไปนี้ผมก็จะ ให้ ลิง ลิง ลิงอยู่เปล่านี่ให้ลิงนะฮะ ไปส่งของให้แล้วกัน ให้ไปส่งไอ้นี่ กับ ขวดนะฮะสิ่งของใช้งาน ปึ๊บ ไป ไปส่ง โอเคตอนนี้ ก็คือการใช้ลิงนะครับผมเป็นการที่เราไม่ต้อง กลับบ้านนั่นเองนะครับใช้ลิง อ้าว อ๋อนึกว่าอะไร อัพ skill แรกไปเลย skill แรก skill ขว้างขวานนะครับ เฮ้ยตอนนี้ลิงกำลังมา ลิงลิงลิง เมื่อลิงเรามาแล้วนะครับผมอย่าลืมให้ลิงกลับบ้าน อ้าวเมื่อกี้ <laughs> ตัวด้านหลังไปไหนวะ เล่น HoN เฉลี่ยประมาณ ตาละอุ้ยเกือบ ลืมผมลืมอ้าวโทษที ผมลืม <laughs> ลืมเพิ่มเลือดนะฮะ เมื่อกี้หลงกดสตาร์ทขอโทษนะครับ หลงกดสตาร์ท เฮ้ยเพื่อนเรา อ๋อ rune นึกว่าเพื่อนเข้ามาเพิ่ม ที่จริง rune ตอนนี้สกอร์ก็ค่า1ตาย1เอ้ยไม่ใช่ค่า1นะฮะ deny creep ได้8ตัว เฮ้ย ulti มาแล้ว เฮ้ยไปกลางไปกลาง ผมไปกลางดีกว่านะฮะ กลางนะผมไปช่วยนะ
The evil flows. A fitting choice.
อ๋อเอนเทลลี่
Side demands blood.
เอนเทลลี่ จิบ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  โอ้โห เวลไหนเนี่ยเอนเทลลี่อ่ะ
My demon
เอาไปกินครับ
blood.
ลุมลุม ปึ๊บเรียบร้อย assist 1นะฮะ เพื่อนเอาไปเพื่อนง่าไปเมื่อกี้ <laughs> ช่วยเพื่อน ตีเข้าไป ulti ยังไม่ใช้เลย
End your life.
เดี๋ยวผมลงล่างดีกว่า
Fitting choice. The evil
เดี๋ยวล่างใครวะเนี่ย ชาลอต
Bring on any challenge.
โอ้ชาลอต เล่นทำไมวะ ตัวไก่ อันติมาแล้ว หนีโอ้โห ตามสิครับ หนีตามสิครับ ไม่ตามเลยอะ โอ้โห เปิดอันติเสียเลยอะโอ้ย ผมเล่นกลางเยอะมากนะ เพราะว่าผมเพิ่งเล่น ผมเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยฮอนเนี่ย
Evil flows. Destruction.
กลางใครครับ ไอเทลลี่เหรอ ไปเอาไอเทลลี่ก็ได้ ประสบการณ์เจ้ายังน้อยนิดนะไอเทลลี่ โอ้โห ไอเทลลี่ <laughs> มานาเต็ม เลือดเต็ม
Evil flows.
ได้
A fitting
มาดิครับ เมื่อกี้เห็นผมอยู่ไม่ใช่เหรอ
My demon demands blood.
เรียบร้อย อุ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าย ตายซ้ำ ใครว่าเดี๋ยวจำหน้าไว้ แรมเพจ จัดการเลย ตามครับ ตาม โอ้ย17 วิ อัพ skill 3ดีกว่า ตอนนี้เงินมี900เฮ้ย ตอนนี้เรานำนะฮะ 5-1 นั่นเอง เมื่อกี้เพื่อนช่วยไม่ทัน ยืนตีเลย ยืนตีเลยโอ้ย อะไรวะ
I'm ready for battle.
เดี๋ยวออกเลือดนะครับ ออกเลือดแล้วก็ออก ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แล้วก็ออก เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้นี่ ปึ๊บ เอามา เอาไว้นี่ก่อน เอาไอ้นี่ว่าไปตรงกลาง ปึ๊บ
Bring on
แล้วก็ไอ้นี่เข้ามาไว้ อยู่ตรงกลางแล้ว ไมดิเคนผม
Evil flows.
ตีคีปต่อไปครับ เอา skill 2เอาเป็นตีแรง
A fitting choice.
อันติรีคูลดาวโคตรเยอะเลยฮะอ้าวล่างล่างล่าง
Clear a path.
โหเฮ้ยเอากลางดีกว่ากลางดีกว่า
My
ไอทิลี่เปล่าวะ
demon side demands blood.
นะเรียบร้อย จัดไป
Fitting choice.
จัดไป จัดไป จัดไป
You will
ไอทิลี่เหรอจัดไปเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากยืนตียืนตีอย่างเดียวเลย เขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
The evil flows.
<laughs> ยืนตียืนตีอย่างเดียว ยืนตีอย่างเดียวไอทิลี่ ตอนนี้กำลังสกอร์ไปได้สวยนะ ครับผม 7-1 นั่นเอง
Bring on any challenge.
มาสิครับใค
My demon side demands blood.
รจะมาอีกกลางล่างบอกผม เดี๋ยวไปหา อ๋อเพื่อนผมไปบนนะฮะเราต้องดูเพื่อนให้เป็นนะฮะ
I will clear a path.
แล้วเราก็ต้อง
Slay them.
ไม่ไปแย่งเลนคนอื่นนะครับ อันนี้คือผมเลนกลาง ตีไปตีไป
My demon side demands blood.
บางคน สงสัยนะว่าเฮ้ยไม่เคยเล่นเรารู้อะไรได้ไงวะ เพราะว่าผมศึกษามาก่อนนะครับ
I will clear a path. The evil flows.
เฮ้ยแต่ผมเนี่ย ผมส่งลิงเนี่ยเอาลิงเอาลิง ผมยังไม่ได้ใช้มานาเลย เอาลิงส่งอะไรดี เอาส่งเลือดมาดีกว่า ส่งเลือดมาให้ไมดิเคนหน่อย ครับ
Shall we go?
ลิงน้อย ลิงนะครับผม ถ้าฮีโร่ตี3ครั้งตายนะฮะสำหรับลิง น้องลิงคิงคอง อันนี้ผมไม่ได้มาเล่นโชว์เมฟอะไรนะฮะเล่นฉลองการโดนปลดลิขสิทธิ์นั่นเอง
My demon side demands blood.
มาเลย โอเค น้องลิงกลับบ้านละ น้องลิงกลับบ้านด้วย ไม่งั้นเดี๋ยว อ้าว ลิงกลับบ้าน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมาตีเอา อ้าวล่างเหรอ จัดไป โอ้โห ล่าง2ไม่ไหวมั้ง เฮ้ยคุณเอาล่างก่อนปะครับ ล่างมี2ตัวเลย อ้าว ยังอยู่บนเหมือนเดิม
Choice.
ไปล่างเองก็ได้ ผมโง่ปะเนี่ย
My demon side demands blood.
เฮ้ยป้อม เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง
Evil flows.
โอ้ย ตายละตายละบ๊ายบาย โทษที เมื่อกี้คอมแหลก โอ้ย โดนดักเลย เขาต้องขอโทษเพื่อน โทษครับ เมื่อกี้ใคร ชานอส โอ้โห เวล9ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวลงมาล่าง เดี๋ยวบอกเพื่อนมาล่างนี่ก็ มาล่างเร็วมาล่าง มาล่างมาล่าง
Direct me. One of your structures is under attack.
ซื้อไอ้นี่แล้วก็ เอาเป็น ไอ้นี่แล้วกัน ไปล่าง
My demon side demands blood.
ไปล่างไปล่างไปล่าง
A fitting choice.
โอเค เอาล่างหายเลย ล่างหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
I will clear a path.
โอ้ย เมื่อกี้ยัง2ตัวอยู่เลยนะ ชาลอตกับอะไรอะแรมเพจ
Destruction comes.
เราก็ตีไปเรื่อยๆไม่มีจุดมุ่งหมาย เฮ้ย มาละมาละมาละ
Evil flows.
มาละมาละ มาละ
I will clear a path.
จัดไป
My
จัดเต็ม
demon side demands blood.
จัดไปครับ เย้ ได้แล้วตัวหนึ่ง เอาเลยเป้า เอาเลยเป้า
The evil flows.
รอก่อน รอก่อน ตีไปเรื่อย ดีนายคีปเล่น เล่นคีป เล่นคีป เอา จัดไป ป้อมป้อมป้อม
Will end your life.
เอาเลย เอาป้อมเลย จะแตกแล้ว ยืนตีป้อมไม่เฉยก็แตกอะเนี่ย ก็ต้องมี เรียบร้อย
I will clear a path.
เรานำแล้ว
Bring on any challenge.
คีปคีปคีปจัดไป เอา
My
ยืนในคีปตี
demon side demands blood.
บ้าปะเนี่ย จัดไป จัดไป
King returns.
มันมากตีคีป เฮ้ยผมว่าดักล่างดีกว่าเปล่า
A fitting choice.
ดักล่างเดี๋ยว มาแล้ว มาแล้ว มันต้องมา
Bring on any challenge.
เดี๋ยวเราถอยแป๊บนึง ให้มันมาสักล่อมาตัวหนึ่งก่อน
I will clear a path.
เฮ้ย มันกำลังมา กำลังมา
My demon side demands blood.
ใครมาเนี่ย ชานอสหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้ ตามคีปไป
Evil flows.
ตามก้นคีปฮะ ตามก้นคีป ใคร
Bring on any challenge.
โดนไหม โดน
I will clear a path.
โดนครับ โดนครับ เปิดมา นาไป
Bring on any challenge.
โอ้ย
A fitting choice.
คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย ผมว่า บวกเลยไหม เรามีทั้ง2ตัว
The evil flows.
โอ้ย ไปไหนวะ มาตามเพื่อนอย่างเดียว
My demon side demands blood.
มันก็มี 2ตัวนะครับ ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เรียบร้อย เรียบร้อย
Destruction comes.
จัดไป จัดเต็ม จัดเต็ม
The evil flows.
จัดเต็ม ตัวสุดท้าย นิดเดียว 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 เรียบร้อย
I will clear a path.
สบายใจ
The evil flows.
ผมว่าเราชนะแล้ว ฝ่ายนั้นยอมแพ้เฮ้ย สบายใจจัง อ้าว Rage out
Fitting choice.
ไปไปไป ยาวไปยาวไป เฮ้ยมาแล้วป้อม กลับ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 
The evil flows.
มันไม่ขึ้นมาสักที่เลยผมว่ามันน่าจะมาล่างนั่นแหละเราต้องเดาใจตรงฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะครับ ช่วยตีคีปหน่อยช่วยคีปตีคีป อ้าวมันเลงกูอะ โด
The evil flows.
ไม่น่ารอดอะคีปตัวเนี้ย
A fitting choice.
ผมตีใกล้ไงผมเลยไม่กล้าเข้าไป รอคีปอย่างเดียวครับ ดีนายคีปเล่นนะฮะ
Side demands blood.
ดีนายดีนายดีนาย จัดไปจัดไป อัพ ulti เงินมีตั้ง 2,000 โอ้
I will clear a path.
ทำไมพวกนั้นมันป๊อตจังอ่ะมันไม่มาเลยอ่ะ
I will end your life.
กลับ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 โอ้ยโดนป้อมซ้อม เจ็บพอสมควร เราต้องเอาป้อมตรงนี้ให้แตกก่อน จัดไปเรามีกันแค่2คนเรามีตั้ง3คน โอ้โหมันรู้แล้วสาเหตุ <laughs> มันหลุดกันหมดเลยอ่ะ มีหน้า เซ็งเลยอ่ะโอ้ยว่ากำลังจะมันๆตั้งหน่อยมันหลุดกันหมดเลยอ่ะ กลับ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  รอคีปชุดต่อไปมา
Demands blood. Destruction comes.
รอคีปจัดไปโอ้โหยืนในคีปตีเล่น
A path.
Yes ตัวนี้ เรียบร้อยบุกครับบุกเอาเลยเอาเลยแตกแน่ครั้งนี้รับประกันแตกชัวร์ครับป้อมหอคอยป้องกันเรียบร้อย Vision Tower
Fitting choice.
เฮ้ยยืนให้คีปตีเล่นโด
Any challenge.
ไม่ดีเคน
I will
เจ้าช่างอ่อนประสบการณ์อะไรเยี่ยงนี้ เล่นครั้งแรกฮอน
I will
เรียบร้อยยาวไปครับยาวไป
The evil flows.
อันนี้คือเราบุกจากเลนล่างนั่นเองโอ้โหโดนป้อม
Demon side demands blood.
ป้อมเราไม่กลัวอ้าวโดนป้อมเล่นแล้ว โดนป้อมเล่นแล้ว
Evil flows.
โอ้ย
Bring on
ผมไปเอากลางก่อนเปล่า เฮ้ยคุณไปเอากลางก่อนไหม ไม่ใช่ไปเอากลางเนี่ยไปตีป้อมกลางก่อนเปล่า
Choice.
เงียบไม่มีเสียงตอบรับจาก เป้าหมายที่ท่านเรียก
Demands blood.
The evil flows.
ตีไปเรื่อยแล้วกัน
My
โอ้โหคีปเยอะแยะ
demon side demands blood.
17 นาทีฮะเวลา สกอร์10-2 มันไม่ขยับอะไรเพราะพวกนั้นมันหลุดไปหมดแล้ว
The evil flows.
เย้ เรียบร้อย ชนะไปนะครับผมกับการเล่นฮอนนะฮะ ผมเล่นฮอนได้กากมาก โอเค ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ วันนี้ยินดีมาก อ้าว อะไรวะเนี่ย ยินดีมากที่โดนปลดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ขอขอบคุณคุณพอลลี่ไบลากอนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับ